โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นบทบาทนินจากันนะครับทุกคน ทำไมเราถึงเล่นแต่ตัวแฝงเนี่ย ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Ailf เกมเมอร์ นะครับทุกคน วันนี้ เราไปเล่นบทบาทนินจาเหมือนที่บอกไปแหละ โอเค ไปกันเลย ทำไมมันเงียบๆเนี่ย นินจาขอนินจานะถ้าไม่ใช่นินจาแล้วก็ อยากเล่นนักล่าค่าหัวเหมือนกันแต่ว่าเรามาทำคลิปนินจา
ชีวิตและความตายสมดุลบนคมดาบของฉัน
เรามาทำคลิปนินจา เราก็ต้องเล่น sniper
เป็นบทบาทโง่
กดปุ่มทำไม กดปุ่มทำไม เออถ้านายเป็นไว้แจ็คนายก็ดาวอมไม่ต้องละ อือหือ บอกเลยว่า ครับ ช่างเงียบจริงๆ โอเค ยังมีคนพูดอยู่
คน
เราได้นั้นไว้แล้วแล้วทีนี้เราก็จะ ไปแล้ว สกิบิดี้ตาย ตอนนี้มีหมอไหม ตอนนี้ไม่มีหมอ ตอนนี้ไม่มีหมอนะ ตอนนี้ไม่มีหมอ เมื่อกี้เราอยู่ตรงห้องยิงอุกกาบาต
นินจา
ใครเป็นสับเปลี่ยนเนี่ย ไอ้ชมพูอาจจะเป็นกลับก็ได้ ไอ้ชมพูมันจะกลับหรือเปล่า น่าจะหรือเปล่า โอ้ ไปมาร์คชมพูจะมาร์คน้ำตาล ไม่น่าจะอยู่กับใคร ไม่น่าจะอยู่กับใคร ไปปิดอีกแล้ว เรียบร้อย แตกหนึ่ง โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ